ชื่อเนทเฟิร์สวันจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
สวัสดีครับ มาจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ชื่อดิฟ็อกเซนครับผม
โอเวอร์ไฟครับ ตำแหน่ง Dark Slayer ทีม Talon Esports ครับ
สวัสดีครับผมชื่อฟอร์ซ่าครับอยู่ทีม Talon Esports ครับตำแหน่ง offlane ครับ
ก็ยังทำได้ออกมาไม่ค่อยดีครับควรจะเตรียมพร้อมกับแมตช์ต่อไปครับ
บางแมตช์ก็อาจจะเป็นที่ยังไม่พอใจครับผม ยังต้องเก็บไปพัฒนาอีก
ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ ฟอร์มเรายังไม่นิ่งพอ
ก็มาตรฐานครับ
อ่าใช่ครับก็คือเราซ้อมกันมาแบบนี้เราก็อยากให้ทุกคนได้ลองครับก็น่าจะเป็น เอช เค เอ ครับเขาเล่นดีขึ้นเยอะครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นแฟดครับ เขาเล่นอะไรก็ชนะไปหมด จับทางไม่ได้ครับตอนนี้
ก็กลัวทีมตัวเองครับเล่นหลุดฟอร์ม
ก็น่าจะเป็นแมททีมครับ การเล่นของเขาค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีแบบแผนที่ชัดเจนสำหรับผมก็คงเป็น เอช เค เอ แหละครับ เพราะว่าเขาไม่แพ้ใครเลย คิดว่าชนะได้ครับ เพราะว่า เอช เค เอ เล่นสไตล์คล้ายๆคนไทย ปัญหาเรื่อง team fight ครับ position ในการแบบเข้า fight อะไรเงี้ยไม่ค่อยดี
การสื่อสารแล้วก็ความคิดไม่ตรงกัน มันทำให้แบบเกมไม่ลื่นไหลอะไรประมาณนี้ครับผม
คือเรายังเล่นกันไม่เป็นทีมเวิร์กเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคงจะกลับไปทำให้มันมั่นใจขึ้นครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
พร้อมครับ ให้ร้อยแล้วกันครับ
สามร้อยครับเตรียมผมเนี่ยครับ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามในรอบต่อไปครับ
เซอร์ไพรส์แน่โดนผมแน่
ก็ฝากให้ติดตามเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมไทยรอบต่อไปด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าเป็นอันดับหนึ่งของกรุ๊ปแต่พวกเราจะพยายามเต็มที่เพื่อเอาชนะให้ได้ครับ
ก็ฝากติดตามรอบ Quarter Final เชียร์ทีมไทยแล้วก็ทีมผมไปด้วยกันนะครับ
ทีมไทยต้องได้แชมป์
รับรองว่าสนุกแน่นอน
ไม่เชื่อเลยก็รอดู